สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้า ซินแสเข่งทักแรงประเทศไทยจะเสียแผ่นดิน ย้อนคำทำนายซินแสเข่ง อาจารย์ชนทัศน์ ฤทัยผ่อง ได้มาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง 8 ในเครือ RS มาร่วมวิเคราะห์โหงวเฮ้งคนดังพร้อมทำนายดวงประเทศไทย 3 เดือนแรกปี 2568 เศรษฐกิจต่างๆจะดีขึ้นหรือไม่ แต่ทำเอาแฟนๆช็อกเมื่อซินแสเข่งทักแรง ปี 68 ประเทศไทยมีดวงเมืองเสียแผ่นดิน โหงวเฮ้งของคุณสามารถวิเคราะห์หน่อย คิ้วสั้น พี่น้องน้อย ดวงตาไม่มีกำลัง ลักษณะตารวย แต่ใบหน้ากลม ใบหน้าบ่งบอกถึงธาตุน้ำ จมูกไม่มั่นคงเท่าที่ควร ไม่อิ่ม ริมฝีปากเล็ก เพราะฉะนั้นน่ะ ในลักษณะใบหน้าคนกับลักษณะโหงวเฮ้งใบหน้านั้น ไม่สมดุลกัน ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นอยู่ในช่วงจังหวะของรอบอายุ ช่วงระหว่างแก้มทั้งสองข้าง เขาเรียกว่าแก้มบอรัก หมายถึงแก้มไม่มีกำลัง ดวงตก มันก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น ปีหน้าก็จะหนักกว่านี้นะครับ ตกดวงแตกแยกพลัดพราก เพราะฉะนั้นน่ะ โอกาสติดคุกยาวมีมากทีเดียว โหงวเฮ้งของทนายตั้ม ส่วนของทนายตั้ม เขาไปปรับแก้ใบหน้าของเขาใหม่ คือใบหน้าเก่าเขานั้นน่ะ ก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราเอาเปรียบเทียบกัน ใบหน้าใหม่ เวลาที่เราจะวิเคราะห์อะไร เรื่องของโหงวเฮ้งมันจะผิดพลาดไป แต่ดวงชะตาของเขานั้น เป็นคนที่ดื้อรั้น อยากรู้อยากเห็น เป็นพวกที่หาเรื่องให้ตัวเองเดือดร้อน เดือดเนื้อร้อนใจ มีอยู่สองอารมณ์อยู่ในตัวเอง ดีใจหาย ร้ายมาก็เอาเรื่อง อารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่าย ในดวงชะตาของเขา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คำว่าเบียดเบียนตัวเอง หมายถึงว่าหาเรื่องให้เบียดเบียนตัวเองเดือดเนื้อร้อนใจ เชื่อว่าถึงแม้ตอนนี้น่ะจะมีเงินมากมายขนาดไหน อนาคตต่อไปนั้นบั้นปลายก็คงไม่มีอะไรเหลือ ประเด็นถัดมาจะไปอย่างไรกันต่อ ถ้าเศรษฐกิจเป็นลบ ค้าขายส่งออกไม่ดี ในบ้านก็แย่ จะกินอะไรกันล่ะ ซินแสเข่งตอบว่า ผมพูดแล้วนะครับ ว่าปี 2568 เป็นปีที่ 4 ถ้าผ่านปีที่ 4 นี้ไปได้ ปี 2569 การเงินเศรษฐกิจจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคในปี 2568 นี้ ให้ผ่านพ้นไปก่อน เวลานี้ประชาชนทุกคนยังไม่รู้เลยว่าในปี 2568 รัฐบาลจะไปในทิศทางไหน สถานการณ์จะเสียแผ่นดินไหม มีอยู่แล้วรออยู่ จะมีปัญหาหรือเปล่า แต่ถ้าตามดวงแล้วเสียแผ่นดินแน่นอนแต่อยู่ที่หน่วยงานราชการของประเทศไทยว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์นั้นให้อยู่รอดหรือไม่ คำทำนายปี 2568 โดยหมอปลายพระกระซิบ หมอปลายพระกระซิบได้เผยคำทำนายดวงเมืองช่วงกลางปี 2568 ผ่านทางช่อง YouTube ข่าวสดทีวี ชี้ว่าประเทศไทยจะต้องเผชิญกับ ความผันผวนหลายๆด้าน ทั้งสถานการณ์การเมืองที่รุนแรง ภัยธรรมชาติน้ำท่วมและกิจกรรมใต้น้ำ รวมถึงความท้าทายทางเศรษฐกิจและโรคระบาดที่น่ากังวล สำหรับการเมืองจะมีความรุนแรงอย่างมากในเดือนกรกฎาคม ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งจะถูกผู้คนออกมาโจมตี หรือนำเรื่องราวต่างๆมาถาโถมใส่ จะทำให้ท่านแสดงอาการไม่พอใจเครียดและหวาดกลัว ผู้คนจะเริ่มตั้งคำถามถึงความสามารถในการดำรงตำแหน่ง อีกครั้งในช่วงเดือนดังกล่าว ถือเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะหนักและเครียด ต่อมาคือปัญหาภัยธรรมชาติได้แก่ ภัยจากน้ำเป็นเรื่องที่ต้องระวังอย่างยิ่งในช่วงกลางปี โดยเฉพาะเดือนมิถุนายนที่เห็นลูกน้ำอยู่แถวแหล่งอุตสาหกรรม น้ำจะท่วมสูงเกือบระดับช่วงเข่า ในบางพื้นที่ทำให้ไม่สามารถใช้รถได้ อาจจะหมายถึงน้ำทะเลหนุนสูง หรือฝนตกหนักจนระบายไม่ทัน แม้จะไม่ท่วมกรุงเทพแต่จะท่วมในพื้นที่ใกล้ทะเล ในเดือนมิถุนายนและกรกฎาคม จะเกิดคลื่นซัดแรงผู้ที่ออกหาปลานั้นจะต้องระวังเป็นพิเศษและนักท่องเที่ยวที่เดินทางโดยเรือจะต้องใส่ชูชีพและตรวจสอบเครื่องยนต์เรือให้ดี และคนที่อยู่บนบกใกล้กับแหล่งน้ำอาจจะเจอกับเหตุที่หนีไม่ทันเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงพื้นที่ระบายน้ำไม่ทัน ซึ่งเป็นซอกที่มีทั้งหิน อิฐปูน และเห็นเป็นซากใหม่ ที่มีตึกมีรูปทรงสี่เหลี่ยมคล้ายกับบล็อกไม่เกิน 6-7 ชั้น มีบ่อน้ำและศาลตั้งอยู่ ถนนใหญ่ มีรางและมีเส้นคลองอยู่ แต่น้ำไม่สามารถระบายลงไปได้ เนื่องจากฝุ่นแน่น บริเวณนี้จะท่วม ซึ่งหมอปลายเป็นห่วงท่านผู้ว่าในพื้นที่นั้นรับผิดชอบ คำทำนายปี 2568 ระวังประชาชนลุกฮือต่อต้านรัฐบาล โหรบุษรินทร์ปัทมาคม นักโหราศาสตร์ชื่อดังพยากรณ์ว่า สถานการณ์ทางการเมือง อิทธิพลจากดาวราหูไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ของการยึดอำนาจรัฐประหาร แต่ที่ต้องระมัดระวังก็คือในทุกๆปีของดวงเมือง เมื่อแบ่งเป็น3ช่วง ตามดาวอาทิตย์เข้าในเรือนที่เสีย คือเมื่อดาวอาทิตย์เข้าอริ ดาวอาทิตย์เข้ามรณะ และอาทิตย์เข้าวินาศ ดวงเมืองจะตกในระยะนั้น เป็นเวลา 3 เดือน คือตั้งแต่ 18 กันยายนถึง 16 ตุลาคม 17 พฤศจิกายนถึง 16 ธันวาคม และ 16 มีนาคมถึง 13 เมษายน คือเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์ตกอยู่ในดาวชะตาที่เสีย ซึ่งดาวอาทิตย์เป็นดาวพระเคราะห์สำคัญที่หมายถึงประชาชนและแผ่นดิน ส่งผลให้ประชาชนลุกฮือ อาจจะเกิดการเดินขบวนหรือต่อต้านรัฐบาลเป็นต้น สำหรับเศรษฐกิจในภาพรวมมีแนวโน้มเชิงบวกจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่เดินหน้าในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ซึ่งเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินหน้าเข้าเรือนกุมภะ ซึ่งหมายถึงเรือนการเงิน ถ้าดูตามหลักโหราศาสตร์ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวพระเคราะห์ดวงใหญ่ หรือเรียกว่าหัวหน้าฝ่ายศุภเคราะห์ แล้วดาวเสาร์เดินอยู่ในเรือนลาภะ ส่งผลให้เกิดเหตุการณ์ดีขึ้น จนถึงกลางปี ก่อนที่ดาวเสาร์นั้นจะตกที่เสีย และดาวพฤหัสบดีจะเลื่อนอีกครั้งในวันที่ 13 พฤษภาคม 68 ดังนั้นตั้งแต่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 พฤษภาคม โดยรวมแล้วเศรษฐกิจจะดี ทว่าเมื่อดาวพฤหัสบดีจรเข้าราศีพฤษภที่เป็นธาตุดิน ทำนายว่าจะมีภัยธรรมชาติเกิดขึ้นในประเทศ จนน่าวิตก เช่น อาจจะเกิดแผ่นดินไหว แต่ไม่รุนแรงเหมือนต่างประเทศ ส่วนเรื่องของภัยพิบัติน้ำท่วมและน้ำแล้ง น่าจะไม่มี เพราะดาวพฤหัสบดีนั้นไม่ได้เข้าราศีธาตุไฟ อาจจะมีลมบ้างตอนปลายปี ทำนายปี 2568 มีแนวโน้มที่เกิดแผ่นดินไหว หรือพายุพัดแรงในช่วงปลายปี 2568